อาหารการกินหลายเลยตลาดเช้า ດົງເຫັນ ปลาก็มีเนาะแมงแคง ปลาไปทั้งนี่ โอ้แถวใกล้สดๆใหม่ๆเนาะ ไปหาเองบ่ อ๋อ วัดศรีบุญเฮือง พี่น้องที่เราเลาะเบิ่งหน่อยนึงเนาะ
บ่าวสอน เกิดมาเป็นลูกชาวนา จากพ่อแม่มารดา มาศึกษาอยู่ในเวียงจันทน์
สบายดีพี่น้องหมดสู่ผู้สู่คนเนาะตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่ດົງເຫັນ เมืองอาจสะพังทอง แขวงสะหวันนะเขตเนาะ คลิปนี้สิพาพี่น้องเข้าไป เลาะไปเที่ยวตลาดเช้าດົງເຫັນพี่น้อง อ่าบ่าวสอนยังไม่เคยไปเลาะจะเทื่อเนาะ คืนนี้พักอยู่ที่ດົງເຫັນ มาเลาะมาเที่ยวทางสะหวันนะเขตพี่น้อง เช้าวันนี้ ตะเวนออกแต่เช้าพี่น้องเลย หากระหกโมงปลายบางตะเวนขึ้นสูงขนาดเนาะ จากที่ทันตลาดบ่ เป็นอย่างไรก็ไปติดตามรับชมเบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะพี่น้อง บ้านດົງເຫັນ เป็นบ้านที่อยู่ในเทศบาลเมืองอาจสะพังทอง อาจสะพรเสาห้ากิโลเมตรจากนี้ไป เมืองอาจสะพังทองก็ถือว่าเป็นเมืองที่บ่ใหญ่พอปานใดเนาะพี่น้อง เป็นเมืองที่ติดกับแคมทางเลขเก้าทางไปเซโปนพารานเมืองพีน ไปเลาะตลาดเช้าก่อนเนาะพี่น้องว่าสิมีอาหารการกินอย่างแน่ หลังจากนั้นบ่าวสอนยังสิพาพี่น้องเฮาขี่รถเลาะเบิ่งบรรยากาศตัวเมืองอีกเทื่อหนึ่ง ฮอดแล้วพี่น้องตลาดเช้าດົງເຫັນหรือว่าตลาดฮุ่งเฮืองเนาะ ไปย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศข้างในนำกัน ตลาดสดจะอยู่ทางโซนด้านหลัง มีอาหารหลายชนิดขายอาหารธรรมชาติ มกหยังเนาะ
ปลา
ปลาหยังปลานิลบ่
ไข่ปลามกปลาใหญ่นะตัวนี้ละไข่มันเป็นอะไรซีนมัน
อ๋อมกเท่าไหร่
สิบพัน
สิบพัน
โดยสามมกเสาหะก็ได้มกไข่มันยังสามมก
ลาบก็มีเนาะ
แม่ลาบหมูลาบซีนซีนจ้ำมีหมด
มีแต่ลาบดิบเนาะลาบซีนเนาะ
ลาบดิบก็มีนี่มาเพีย
สุกบ่มีบ่สุกลาบซีนสุก
สุก
ซีนบ่
แม่ลาบซีน
ขายเท่าไหร่
ทงละสิบ
ได้บาทนี่เป็นละคนงามมาซื้อ
ตัวนี้ลาบหมูกับสิบพัน
เอาจะได้หลาขาว
ลาบซีนกับสิบ
อืมสุก
สามทงเจ้าหา
อันนี้เลย
อันนี้มกไข่ป้านใส่กับขึ้นทอด
เอาเอาหมกปลาหมกหนึง
มกปลามกหนึ่งมกไข่มกหนึ่งเนาะ
บ่หมกไข่บ่
เอาแต่มกพะเนาะ ลาบซีนได้เอาบ่ไปซื้อไหนสามอันเจ้าหา
ชงเป็นตาแซ่บเนาะ
โดยลองดู
ไข่สดๆจากต้นเลย
โอ้ยอ่าคนหลายคนหลายเนาะอาหารการกินก็หลายหนังเค็มหวายซีนหยังซีนหมูบ่อืมก็แซ่บเนาะอ่าตัวกอยนะหัวกอย
เป้าคุณนะอ่ะมาหาได้เด้อ
อ๋อจีรอเห็ดบดเนาะมาได้มาได้อ๋อจีรอใส่ขี้เรียบร้อย
ใส่ขี้เลยแมวนะบ่าวกูยังไม่ได้ยินเลยสิ
อาหารการกินหลายเลยตลาดเช้าดงเห็นกบก็มีกบนาเนาะ <laughs> จีรอหลายเลย มีข้าวเหนียวบ่
เขาเหนียวอยู่เด้ออยู่ในเด้อ
บ่มีเนาะ
ใส่กันหน่อยสาวหาว
เราไม้เผานี่ก็สลายขนาด
อีพ่ออีแม่เราไม่
หน่อไม้ไผ่บ่
มือจะได้ให้หมดคืน
นี่ก็ก็มียานางให้พร้อมเนาะ
เออไปไป บ่ แน่เขา บ่ได้มือนี่ฮะ
ผักก็งาม
กูยังสิซื้ออยู่เขาจะมาให้กู
กบหน้าบ่
กบหน้าไหน
โอ้แม่นอีหลีเนาะกบหน้าอีหลี
เนี่ยตัวใหญ่ๆนี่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 ถ่ายเอานี่ตัวใหญ่ๆนี่
อ๋อไปการเอาบ่
แม่
คักคักคักปลาเซจำพรบ่เซเซจำพรหรือว่าน้ำอันนี้แม่นบ่โอ้หมูก็มีนะหมูน้อย
หลายแล้วจะแม่
ซื้อรถเฮ้ยดีกว่าไปซะเฮ้ย ไปซะแล้วบ่ได้ได้เด้อเฮ้ยได้คือกันแหละ
โอ้ปลาน้อยเนาะ
เขาสั่งให้ซื้อ
ปลาดุกปลาคอ
ลูกกูเปล่าก็ได้หลายเติบของพี่ช่างถงก็ออกกู
เว้ย
เพื่อเมื่อทงพี่ช่างอันนี้ฮะเออ
ซื้อปลาซื้อปลา
ปลาเค็งเนาะ
ปลาเค็งคู่ละสิบสามคู่เศร้าหา
อืม ปลาเค็งน้อย <laughs> พอดีปิ้ง
อ่า อันนี้มักเล่นนะแน่มันนักเลยแค่เรา
เขาไก่น้อยบ่
นะเขาขี้ไล่
ข้าวสารก็มีอันนั้นข้าวขี้ร้ายแยกเนาะ
โดยโดยเขาขี้ไล่กับคายเฮ่
<laughs> ข้าวงามเอาไว้ลำโมสาโลสาลีมักถั่วดินลำไยมีหมดโดยโดยกุ้งเต้นก็มีโอ้ครับยังบ่สุกเนาะยังบ่สุกคักปานใด อ๋อแมงแคงปลาไปทั้งนี่
ปลาแถวใกล้
โอ้แถวใกล้
แซ่บได้มันนะ
บ่มีก้างเนาะบ่แม่นบ่มีเกล็ด
ก้างกับบ่มีก้างมีแต่ก้างกลางอันเดียว
ก้างก็บ่มีโอ้
ก้างกลางอันเดียวกินแซ่บมันได้
ปลาแถวใกล้หากะเห็นนี่ได้
ขีดหาชิป
โอ้พวงหนึ่งห้าสิบพัน
โดย
โอ้แสดงว่าแซ่บเลยเนาะ
ปลาแซ่บสี่สิบก็ได้
<laughs> แสดงว่าแซ่บราคาจึงแพงไงโดยโดยโดย
ซื้อปลาซื้อปลา
อ๋อสดๆใหม่ๆเนาะเซจำพรบ่
ซีสมโชยซีบ้าน
โอ้อันนี้เซซังซอยโอ้เซจำพรบ่
ปลารถก็หอ
เจ้า
หลายขนาด
ลำไยลำไยสามสิบ
ว้าลำไยแห่งขายถูกสามถุงสิบ <laughs> โดยโดยปิ้งปลาก็มีปิ้งสดๆเลยนะ
เอาไว้กินกระทูเลย
อันเท่าไรใส่กรอก
อันละห้า
อันละห้าพัน
โอ้ยเหี่ยวหมดแล้วเหี่ยวกินบ่ได้ดอก
ใส่กรอกเฮ็ดเองบ่
เฮ็ดเองไหน
มาชิมอันหนึ่ง
เองคือมือ
ชิมอันหนึ่ง
อันเอาหวานเอาเครื่อง
เอาเครื่อง
มันจะขอ
อ่ะ
สิบพันบ่
เอาสิบพันเอาสิบพัน
สิบพันเลย
อันละห้าพันเนาะข้าวเหนียวบ่มีบ่
ห่อห้า
บ่มีข้าวเหนียว
เออเอาบ่เป็นหยังไปซื้อนะเครื่องในงัวเนาะควายบ่
ไม่งัว
จำเจียวเพี้ยมันจะแซ่บเลยนะ <laughs>
กระเพาะหงกองโดด
โดยขายทองอะไรอยู่ที่น่ะ
สิบพันเอาได้ไหม
สิบพันอ๋อ
สวยได้ไหม
ขายชื่อเนาะอ่ะกองหนึ่ง
คือเอาหน่อยแท้ได้สิพอกิน
พอดีแกงทำนี่ฮะ
อย่านางได้ป่าวะ
อย่านางได้แล้วอย่านางนะไปหาเองบ่
โดย
อ๋อ
ซื้อยานางเด้อ
บ่แพงเนาะอยู่นี่เนาะบ่อนอื่นสามพันพอแล้วนี่ซ้ำนี่สามพันอยู่บ่อนอื่นน่ะ
แนวมันอยู่พี่มันบ่แพงอยู่พี่นะ
โดยโดย
มาซื้ออยู่พี่เด้อ
โดยโดยอีรอกันหลายขนาดว่า
แนมเบิ่งได้ว่า
โซนในขายสิ้นหมูสิ้นงัวควายเนาะ
ซื้อหยังซอย ชิ้นงัวชิ้นหมู
ซื้อหน่อไม้ละมื้อหน้าเด้อมีข้าวเหนียวขายบ่อ๋อเอาให้เฮาในห้าพันตัวหลายเขาบ่ขายเนาะข้าวเหนียวเนาะได้เงินเนาะถือว่าคึกคืนอาหารการกินกันหลายพี่น้องสุดยอดอีหลีตลาดหุ่งเฮืองหรือว่าตลาดเช้าดงเห็นก็เบิ่งบรรยากาศในบ้านดงเห็นน้อยนึงเนาะพี่น้องอันนี้คือวัดน่าจะเป็นวัดบ้านดงเห็นวัดนี้แต่ก่อนอ่าตอนนี้มีโรงเรียนสงฆ์เลยพี่น้องเลยสุดแล้วเนาะวัดศรีบุญเฮืองพี่น้องที่เราเลาะเบิ่งน้อยนึงเนาะเป็นวัดเก่าวัดแก่ประจำดงเห็นพี่น้องมีโรงเรียนสงฆ์มหนึ่งฮอดมสี่กุฏิเพิ่นพี่น้องกุฏิน่าจะเป็นสมัยข้าวฝรั่งหมดแล้วเบิ่งเนาะเก่าขนาดพี่น้องเบิ่งเล็กๆน้อยๆเนาะเลาะโซนทางนี้พี่น้องบาทเนี่ยเส้นทางแต่ละหอมเนี่ยเพิ่นจะปูคอนกรีตเนาะโอ้คักๆพี่น้องเอ้ยโซนทางวัดเด้อโซนทางนี้เนาะขี่ไปเบิ่งว่าสุดไสอาสอนยังบ่เคยมาโซนนี้จะเทื่อเนาะอืมมาสอดใส่ทงนาสุดแล้วพี่น้องเอ้ยสอดใส่ทงนาบ่นี้เนาะ
อยู่เมืองลาวยังมีสิ่งสวยงาม มีธรรมศาสตร์ภูผาป่าดง เครื่องป่าของดงและทงให้ทงนา เป็นของมีค่าบ่าวสอนจะพาไปบึง
สอนออนทัวร์ส่ง YouTube สายเดินทางบ่ให้ท่านผิดหวังกดติดตามกดกระดิ่งไว้ พาเที่ยวตลาดของป่าอาหารลาว
พาเบิ่งผู้สาวผู้บ่าวทั่วเมืองลาว สอนออนทัวร์ขอวอนท่านให้แหงใจช่วยกดไลค์กดติดตามและกดแชร์จะบ่ลืมบุญคุณทุกท่านที่ผ่านมาบ่าวสอนขอสัญญาจะบ่เฮ็ดให้ท่านผิดหวัง ขอบใจทุกท่านทุกคนที่ให้แหงใจ ท่านที่อยู่แดนไกลอเมริกาและยุโรปทั้งลาวและไทยที่ห่วงใยตลอดมาบ่าวสอนขอสัญญาจะพัฒนาและสู้ต่อไป
สอนออนทัวร์ส่ง YouTube สายเดินทางบ่ให้ท่านผิดหวังกดติดตามกดกระดิ่งไว้เคยยอตลาดของป่าอาหารลาว พาเบิ่งผู้สาวผู้บ่าวทั่วเมืองลาว
สอนออนทัวร์ขอวอนท่านให้แหงใจช่วยกดไลค์กดติดตามและกดแชร์จะบ่ลืมบุญคุณทุกท่านที่ผ่านมาบ่าวสอนขอสัญญาจะบ่เฮ็ดให้ท่านผิดหวัง ขอบใจทุกท่านทุกคนที่ให้แหงใจ ท่านที่อยู่แดนไกลอเมริกาและยุโรปทั้งลาวและไทยที่ห่วงใยตลอดมาบ่าวสอนขอสัญญาจะพัฒนาและสู้ต่อไป
น้ำแห้งไวขนาดพี่น้องเลย มาฟังเบื้องนี้บ่แน่ใจว่ายังเป็นบ้านดงเห็นบ่เนาะพี่น้อง อาจจะเป็นดงเห็นคือกันเนาะ หรือว่ากำลังพัฒนากำลังเจริญเนาะ ดงเห็นหรือว่าเมืองอาจสะพังทองเนาะ วันนี้บ่าวสอนพาพี่น้องมาเลาะมาเที่ยวมาเก็บภาพบรรยากาศ ตลาดยามเช้าตลาดดงเห็นหรือว่าตลาดทุ่งเฮืองเนาะ ขอขอบใจพี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามหรือว่ากดแชร์ ให้กำลังใจบ่าวสอนเด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้สบายดี